สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็พี่ๆของตี๋ใหญ่ทุกคน วันนี้ตี๋ใหญ่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับงานจิวเวลรี่หรืองานที่ตี๋ใหญ่ทำนานแล้วไม่ได้ออกคลิป ก็วันนี้พอดีรับงานจ็อบนอกเป็นงานแกะแว็ก จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามตี๋ใหญ่ ดูว่า งานจิวเวลรี่หรืองานทองงานแกะแว็กมันจะเป็นยังไง แล้วก็ทำยากง่ายแค่ไหน ก็โควิดช่วงนี้งานแทบจะไม่มี เพิ่นมีลูกค้า ท่านเขาอนุเคราะห์งานมาก็ถือว่า นานๆจะมีทีก็มาลงอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกัน ยังไงก็ฝากตี๋ใหญ่ไว้อีกคนหนึ่ง มันอาจจะมีหลากหลายลงคลิป ก็ชอบตรงไหน ก็ดูเป็นแนวทางหรือว่าติดตามเป็นกำลังใจให้กับตี๋ใหญ่ด้วย ก็มีอะไรที่เราพอที่จะถ่ายทอดเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็จะอัพไปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตาม คอยติดตามขั้นตอนการขึ้นงานต่างๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวติดตามกันยาวๆ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็ สี่ ตี๋ใหญ่ได้งานมาสองชิ้นก็จะมาอัปเดตให้กับน้องๆที่คิดจะเริ่มทำหรือว่าทำที่ยังไม่คล่องไม่อะไรก็ดูเป็นแนวทางกับช่างใหญ่หรือว่าคนที่เขาเป็นแล้วก็แนะนำลงใต้คลิปเพื่อให้เด็กรุ่นหลังๆได้ดู เพราะเดี๋ยวนี้งานแว็กก็จะไม่ค่อยมีละ จะหันเหไปเกี่ยวกับเครื่องจักรเกี่ยวกับกราฟิกสามมิติหรือว่าใช้คอมปริ้นสำหรับคนที่มีเงินก็ทำได้อย่างเราๆหรือว่าช่างบ้านๆก็ต้องอาศัยงานที่ต้นทุนน้อยก็ทำให้กับน้องๆได้ดู ถ้ารุ่นพี่หรือว่าคนที่เป็นแล้วก็เม้นสอนน้องๆเพื่อเป็นแนวทาง ครับเดี๋ยวดูขั้นตอนการขึ้นต่างๆ ส่วน ผ้าที่รองกับไม้เนี่ย ไว้สำหรับงานแว็ก เพราะว่าตัวแว็กหรือตัวเทียนเนี่ยมันจะนิ่มหากเรา ไม่เอาผ้าพันไว้แล้วก็ ใช้ทำงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรอย แล้วก็มันตัวเทียนตัวแว็กเองอ่ะมันจะกรอบ คือก็อยากจะแนะนำเผื่อน้องๆเขาสงสัยหรือว่าอยากรู้ว่าทำไมต้อง ใช้ผ้ามาพันกับไม้หน้าโต๊ะ ก็เพื่อ ความนิ่มเวลาเราทำงานกับงานแว็กแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นรอย ก็ บอก ให้กับน้องๆได้รู้จะได้หายสงสัย นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตาม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเจาะ เป็นตัวเรือนเรียบร้อย ก็ได้วง ขึ้นมาเป็นงานสำเร็จ ก็เหลือแต่ขั้นตอนส่งลูกค้าไปหล่อเก็บน้ำหนัก ก็ สองชิ้น จี้ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยก็จะถ่ายรูป เป็นภาพนิ่งไว้ให้ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆดู ก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนเก็บรายละเอียดเก็บน้ำหนัก นิดหน่อย ก็ เป็นอันว่าเสร็จแหวนหนึ่งวง จี้พลอยชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวลูกค้าเขาก็เอาไปรอ แล้วแต่ลูกค้าเขาจะใช้วัตถุดิบอะไรจะเป็นทองคำหรือว่าทองขาว แล้วก็ส่งขั้นตอนคัดเพชรไป เก็บน้ำหนักให้ลูกค้านิดหน่อย ลูกค้าไม่ต้องการหนักมากก็เราก็จะเก็บให้เบา นี่ครับ เอฟ ซี และก็ พี่ๆที่ติดตาม ตี๋ใหญ่ งานแว็กที่ตี๋ใหญ่อัพคลิปวันนี้เสร็จแล้วก็ ประมาณนี้ นี่ครับอาจจะมืดไปนิดนึงเพราะว่า วันนี้ทั้งวันทำก็เสร็จตอน ค่ำๆแล้วเกือบสามทุ่มแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ แกะเสร็จ ก็จะเป็นงานจี้ ชิ้นหนึ่งวันนี้สองชิ้น จะเป็นอย่างเงี้ย ก็ ใครชอบคลิปนี้แล้วก็ ถ้า มีประโยชน์หรือว่าเป็นความรู้ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับตี๋ใหญ่ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอาจจะมีหลากหลาย เดี๋ยวจะรีวิวโต๊ะทำงาน ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คืออาชีพของ ตี๋ใหญ่ออนทัวร์ก็ทำคลิปไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องรีดเครื่องดึง โต๊ะทำงาน ก็จะรกๆหน่อย โควิด นานๆไหนจะมีงานเข้ามาให้ทำทีนึง ก็เลยมาอัพคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย ดูคลิปหน้า จะมีอะไรมาอัปเดตก็ อย่าลืมกด กระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อน อุปกรณ์ต่างๆ บ๊ายบาย